ทักแชทเลย ลาวสองตัวเม็ดเดียวกดลิงก์ข้างล่างทักแชทเลยค่ะให้เวลากดทักห้านาทีหกนาทีหกนาทีแล้วกัน จอยให้เวลากดหกนาทีค่ะจอยให้เวลากดหกนาทีนั้นใครกดไม่ทันภายในหกนาทีนี้จอยเอาลิงก์ออกเลยจอยพูดแล้วนะ แค่นั้นจบ เอาแค่นี้จบหกนาทีพอหกนาทีพอใครอยากได้ทักมาค่ะใครอยากได้ทักมาค่ะโอเคนะอย่าแบบว่าอย่าให้จอยต้องพูดเยอะเลยทุกคนแล้วแต่ใครจะตามก็ได้ใครไม่ตามก็ทักไปก่อนแล้วถ้าไม่ชอบพี่กดออกก็ได้โอเคนะตามนั้นเลย นี่เลยค่ะ กดที่ลิงก์ด้านล่างสุดแล้วทักมาค่ะบอกว่าขอสองตัวเม็ดเดียวลาวสองตัวเม็ดเดียวจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างและทักไว้ จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างสุดแล้วก็ทักไว้ค่ะอืมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างสุดแล้วทักไว้เลยค่ะบอกว่าสองตัวเม็ดเดียวลาวสองตัวเม็ดเดียวลาวสองตัวเม็ดเดียวค่ะปังปังค่ะงวดนี้จัดเต็ม ปังปังค่ะทุกคนงวดนี้จัดเต็มค่ะใครตามได้ตามเลยบอกเลยว่างวดนี้ไม่ไหวนะคะไม่ไหวนะตามไม่ไหวนะทุกคนใครไม่ตามนี่คือไม่ไหวเลยใครไม่ตามนี่คือไม่ไหวเลยนะหนูบอกเลยนะทักได้ทักเลยนะหนูพูดแล้วนะ เหลือเวลาห้านาทีเหลือเวลาห้านาทีค่ะเฉพาะลิงก์นี้ลิงก์เดียวเท่านั้นทักส่วนตัวมาหาจอยทักไลน์ส่วนตัวมา ทักไลน์ส่วนตัวมาค่ะรับรองปัง รับรองค่ะว่าปังเออนะคะสวัสดีค่ะทุกคนจิ้มเฉพาะลิงก์นี้ลิงก์เดียวเท่านั้นนะจอยไม่มีกลุ่มที่อื่นนะคะมีแค่ในไลน์เท่านั้นและต้องทักลิงก์นี้ลิงก์เดียวด้วยต้องเป็นอันนี้อันเดียวด้วยให้ดูที่เพจไลฟ์สดนี้นะให้ดูที่จอยไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วยแล้วทุกคนทักมาตอนนี้ค่ะต้องทักเหลือเวลาสี่นาทีใครกดทันคือทันใครไม่ทันจอยเอาลิงก์ออกเลยหนูพูดแล้วแล้วแต่ทุกคนทักมาบอกว่าลาวสองตัวลาวสองตัวเม็ดเดียวค่ะพร้อมเลขวงในลาวสองตัวเม็ดเดียวค่ะพร้อมเลขวงในใครอยากได้กดลิงก์ข้างล่างทักมา โอเคนะ เออโอเคนะ โอเคนะเออหนูบอกแล้วนะใครยังไม่ได้ทักทักเลยไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่คนไหนก็แล้วแต่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วทักมาจิ้มลิงก์ด้านล่างทักมาค่ะบอกว่าขอลาวสองตัวเม็ดเดียวเออลาวสองตัวเม็ดเดียวกดแล้วทักมาลาวสองตัวเม็ดเดียวกดแล้วทักมาเฉพาะลิงก์นี้ค่ะกดลิงก์นี้ก่อน กดที่ลิงก์นี้ค่ะทุกคนกดที่ลิงก์นี้ กดที่ลิงก์นี้ค่ะทุกคนค่ะทักเลยด่วนหนูบอกแล้วหนูมีเวลาให้ทุกคนไม่มากหนูช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะเหลือเวลาสามนาทีเหลือเวลาสามนาทีค่ะลาวงวดนี้ฟันศูนย์ก่อนเลยอันดับแรก ใครเล่นลาววันนี้จอยว่าลาวมีศูนย์ ใครที่ชอบเล่นลาวนะคะทุกคนจอยคิดว่าลาววันนี้น่าจะมีศูนย์เออไม่น่าจะจอยคิดว่ามีศูนย์เออจอยคิดว่ามีศูนย์ จอยคิดว่ามีศูนย์นะคะทุกคนแล้วแต่ชอบถ้าใครชอบศูนย์เหมือนจอยพี่ก็ตามมา ถ้าใครชอบศูนย์เหมือนจอยพี่ตามไม่ได้เลยค่ะที่กดไม่ได้ทำยังไงดีคะ เออเดี๋ยวนะ ทักเพจก่อนก็ได้ค่ะใครกดไม่ได้ทักเพจแล้วกันใครกดไม่ได้ทักเพจมาแล้วกันเนาะแต่ว่าจอยอยากให้ทักไลน์มากกว่า อยากให้ทุกคนพยายามทักไลน์มากกว่าค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนพยายามทักไลน์ให้มากกว่า ลาวสิบสองสิบสามงวดติดแล้วมั้งเออสิบสองสิบสามงวดติดประมาณนี้ น้องจอยไอ้หนูจอยนี่สวยขึ้นเยอะเลยลูกเก่งด้วยปู่เป็น อาจารย์มายี่สิบสามปียังไม่ได้ยังไม่ให้เลข อะไรวะยังให้เลขไม่เป็น แต่ถ้าดูดวงไม่แพ้ใครชมจริงปู่ยังตามเลขหนูเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่าอะไรดีนะหนูจะพูดอะไรต่อ จอยจะพูดอะไรต่อหนูไปไม่ถูกเลยแป๊บนึงอ่ะคิดว่าเราวันนี้มีสี่ จอยเอ้ยมีศูนย์ขออภัยขออภัยอย่างไร้แรงขออภัยมากๆลาววันนี้จอยคิดว่ามีศูนย์สี่มันงวดที่แล้วพูดผิด ลาววันนี้จอยคิดว่ามีศูนย์สามตัวเดี๋ยวจอยบอกให้ สามตัวจอยบอกให้เดี๋ยวจอยบอกให้ค่ะตั้ง ตั้งไลน์ไม่เป็นค่ะตั้งไลน์ไม่เป็นขอสามตัวหมดนี่ไปเลยครับ โอ้ยสามตัวตรงจอยทำให้ไม่ได้หรอกทุกคนจอยไม่แน่ใจว่าเลขมันจะออกสามตัวตรงหรือเปล่าแต่จอยมั่นใจว่าสองตัวที่จอยให้มันคิดว่าต้องมาสักตัวหนึ่งแน่นอนสองตัวที่จอยให้ต้องมาหนึ่งหางแน่นอนอันนี้จอยคิดว่า จอยคิดว่านะ ยังไม่ได้ทักแชทกดเลยค่ะเฉพาะลิงก์นี้ลิงก์เดียวเท่านั้นจอยมีไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นกดแล้วทักมา กดที่ลิงก์นี้แล้วทักมาค่ะใช้เพจปลอมเฮี้ยมากใช้ใช้เพจปลอมเฮี้ยมาก หนูเพจจริงนะคะ อันนี้คือเพจจริงค่ะพี่ <laughs> อันนี้คือเพจจริงค่ะลาวสองตัวเม็ดเดียวสวัสดีค่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างทักมา จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างทักมาค่ะบอกว่าขอลาวสองตัวเม็ดเดียวขอลาวสองตัวเม็ดเดียวเฉพาะลิงก์นี้ลิงก์เดียวเท่านั้นนะต้องทักแชท เลขศูนย์เก้าเป็นเลขที่จอยชอบพอดีค่ะ อ่ะ ลาวงวดนี้สายรูดสายวิ่งฟันศูนย์ ลาวงวดนี้สายรูดสายวิ่งฟันศูนย์ค่ะเออ ลาวงวดนี้สายรูดสายวิ่งฟันศูนย์ค่ะสายรูดสายวิ่งจอยคิดว่ามีศูนย์สายรูดสายวิ่งจอยคิดว่ามีศูนย์ค่ะทุกคน จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างทักมาค่ะบอกว่าขอลาวสองตัวเม็ดเดียว ฟังนะคะทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มหนูให้เข้ากลุ่มฟรีเหมือนเดิมทุกคนทักแชทไปแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีไปได้เลยกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วทักแชทนะบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีได้เลยไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวถ้าทุกคนอยากเข้ากดที่ลิงก์ด้านล่างทักแชทถ้างวดนี้แตกอีกสิบสามงวดแล้วนะสิบสามงวดเลยนะเออนะคะปังๆสิคะต้องปังแล้วใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกพิมพ์ให้หนูด้วยนะว่าเออพี่เพิ่งมาครั้งแรก จอยเปิดรับสมาชิกให้ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะแต่ขอรับภายในสิบนาทีหนูให้ทุกคนสิบนาทีโอเคปะหนูให้ทุกคนสิบนาทีทุกคนกดที่ลิงก์ด้านล่างสุดตรงที่จอยปักหมุดให้ทักแชทได้เลยบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีนะกดไปเลยค่ะแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีนะคะเฉพาะลิงก์นี้เท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าหนูขอรับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนขออนุญาตนะคะรับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนพอเนาะทุกคนฟังนะคะหนูเปิดรับให้ หนึ่งพันห้าร้อย คนเลขลาวจอยแตกมาแล้วสิบสองงวดติดไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่เชื่อรอดูงวดนี้ไม่เชื่อรอดูงวดนี้ได้นะคะทุกคนเพราะว่าหนูให้จริงแล้วทุกคนทักไปได้เลยค่ะบอกเข้ากลุ่มฟรีบอกว่าเข้ากลุ่มฟรีค่ะจอยให้เข้ากลุ่มฟรีทักไปเลยบอกว่าจอยให้เข้ากลุ่มฟรีจอยให้เข้ากลุ่มฟรีค่ะทุกคนทักไปได้เลยค่ะมาครั้งแรกอยากถูกค่ะเชื่อจอยได้เลยมั่นใจได้เลยค่ะสายรูดสายวิ่งเพราะว่าจอยให้เข้าเกือบทุกงวดนะคะเกือบนะใช้คำว่าเกือบทุกงวดนะ หนูสาธุเลยใครที่แชร์ให้หนูทุกทุกคนฟังนะทุกคนที่แชร์ให้จอยนะคะจอยจะขอเลยขอให้ถูกเลขสองตัวสามตัวตรงไปเลยขอให้ถูกอย่างน้อยๆขอให้ถูกสองตัวอย่างน้อยๆขอให้ถูกสองตัวไม่ล่างก็บนไม่งั้นก็บนล่างไปเลยค่ะทุกคนไม่งั้นก็สามตัวตรงเลยแต่วันนี้ขอให้ถูกทุกคนเลยที่ดูไลฟ์สดใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์ เอ้ยสามแชร์เลยจอยขอสามแชร์พี่วันนี้ใครเข้ามาแล้วจอยขอคนละสามแชร์ ขอสามแชร์เลยนะคะขอลาปังๆนะคะได้กดแชร์จอยก่อนสามแชร์เดี๋ยวให้สามตัว กดแชร์จอยก่อนสามแชร์เดี๋ยวจอยให้สามตัวค่ะทุกคนสวัสดีสวัสดีครับคิดถึงอยู่ครับคิดถึงอยู่เหมือนกันค่ะคิดถึงทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยไม่ได้ไลฟ์เพจนานแล้วสวัสดีทุกคนเลยค่ะอาทิตย์หนึ่งจะได้ไลฟ์สักครั้งสองครั้งได้มั้งสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลย เร็วใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยงวดนี้ลาวฟันให้สามตัวงวดนี้ฟันลาวให้สามตัวค่ะทุกคนนะคะลาวแตกมาทั้งหมดสิบสอง สิบสามงวดติดแล้วนะทุกคนลาวแตกเกือบทุกงวดอยู่นะลาวแตกเกือบทุกงวดอยู่นะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมามีใครถูกบ้างเจ็ดเก้า รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมามีใครถูกบ้างเจ็ดเก้ามาเข้ามาแล้วมารีวิวให้หนูด้วยมารีวิวมารายงานให้หนูฟังด้วย เดี๋ยวแจกให้เลยลาวเม็ดเดียวค่ะขอคนละสามแชร์ จอยขอคนละสามแชร์นะคะจอยขอคนละสามแชร์นะคะมาเลยค่ะลาวเม็ดเดียวพอเอาไปเลยสามตัวให้สามตัวแล้วไปตัดเล่นเอา สวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ เดี๋ยวจัดให้เลยเม็ดเดียวพอเลขลาว ลาวงวดนี้สามตัวไปเลยเม็ดเดียวแต่จอยขอคนละสามแชร์ให้สามตัวเอาไปสามแชร์ค่ะทุกคนนะคะลิปสติกสวยมากค่ะเข้ากับน้องจอยเลยแชร์ให้แล้วสามแชร์เอ้ยแชร์แล้วห้าแชร์ขอบคุณค่ะ จอยให้เราหางเดียวเลยสามตัวเออเดี๋ยวจอยให้เราหางเดียวเลยสามตัวค่ะเลขแม่น้ำสองนะคะไม่รู้หนูไม่รู้หรอกว่าตรงกับใครแต่จอยก็ให้เจ็ดเก้าของจอยไปเรื่อยจอยก็ให้เจ็ดเก้าของจอยไปเรื่อยนะคะเพราะว่าจอยบอกไปแล้วว่าจอยชอบหางเดียวอะมันจะตรงกับใครจอยไม่รู้หรอกว่าจะตรงกับใครบ้างแต่จอยชอบหางเดียวไงงวดที่แล้วเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่งวดนี้อีกค่ะทุกคนเดี๋ยวงวดนี้มีอีก ใครอยากถูกเลขเรานี้กดแชร์สามแชร์ก่อนใครแชร์แล้วกดรัวหน้าว้าวขึ้นมาค่ะใครแชร์แล้วกดรัวหน้าว้าวขึ้นมาให้จอยด้วย ช่วยกันแชร์ไปค่ะทุกคนช่วยกันแชร์ไปคนละแชร์สองแชร์สามแชร์ก็ว่านไปคนละหนึ่งแชร์สองแชร์สามแชร์ก็ว่ากันไปค่ะทุกคนค่ะแชร์ไปเรื่อยๆนะคะซื้อแล้วแต่ไม่รับค่ะเจ็ดเก้าจริงหรอไม่รับจริงหรอสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีสมาชิกทุกๆคนเลยค่ะถูกเลขเรานี้ขอคนละสองแชร์สามแชร์วันนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเน้นๆเลยเดี๋ยวคำนวณให้แบบเน้นๆเลยเดี๋ยวจะคำนวณให้แบบเน้นๆเลยใครแชร์แล้วกดหน้าวาวขึ้นมาใครแชร์แล้วกดหน้าวาวขึ้นมาเครื่องนู้นมาคอมเมนต์แม่งไม่ค่อยขึ้นว่ะ นะแชร์ให้สิบแชร์แล้วค่ะจริงเหรอคะขอบคุณนะคะน้องจอยสวยและใจดีให้แม่นมากขอบคุณค่ะพี่พีรัตน์ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยค่ะทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะวันนี้จัดเต็มเลขลาวเม็ดเดียวสามตัว เอาไปเลยเม็ดเดียวสามตัว อ่ะลาวงวดนี้ใครเป็นสายรูดใครเป็นสายวิ่งบ้างไหนใครเป็นสายรูดใครเป็นสายวิ่งพิมพ์ชื่อเล่นตัวเองขึ้นมาใครเป็นสายรูดใครเป็นสายวิ่งพิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองขึ้นมาค่ะทุกคนจอยจะได้รู้ว่าเออลูกเพจจอยแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างนะคะมาดูไลฟ์สดแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยจอยจะได้จำได้นะคะทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมค่ะลาวเม็ดเดียวสามตัวเอาไปเลยให้เลยสามตัวจริงๆรับรองว่าแจกจริงค่ะในไลฟ์สดให้สามตัว จอยแจกให้จริงค่ะให้ในไลฟ์
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย เราหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง